สวัสดีครับผมวันนี้พามาเยี่ยมบรรยากาศทีมงานช้างป่านะครับ นี่ก็พายมอสนะครับ อากาศเป็นไงนั่นล่ะ บ่แห่ได้แน่นอน <laughs> แต่หลังสงกรานต์ใน โมแน่ เพราะว่า มอดหลังสงกรานต์จะตกมันนะครับเพื่อนพี่น้อง หลังสงกรานต์จะตกมันนะครับ นี่แหละครับคชลักษณ์คชลักษณ์ตามตำราช้างเผือกนะครับ เบิ่ง มองไอ้ ข้างนะครับ สีงอกนะครับ เดี๋ยวแกไปเขาก็สิเป็น ขนเขาก็จะงอกนะครับ ยิ่งแก่ยิ่ง ออกนะครับ หนุ่มรูปงามพลายมอส นี่นะครับบรรยากาศซุ่ม ทีมงานช้างป่าก็อาศัยกันอยู่แบบนี้นะครับไม่มีโรงช้างนะครับ ก็สิได้อยู่แบบนี้ครับฝนตกฟ้าฮ้องแดดออกก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็บ่ได้ออกไปได้นะครับเพราะว่า ฝนเพิ่งหยุดนะครับนี่ สูงอยู่เลยครับแถมอยู่หมองสูงอีกต่างหากก็เลย มองยิ่งสูงนะครับ นี่แหละครับพายมอสพายมอส หลายครั้งแล้วครับที่ผมทายนะครับดวงตานี่ไม่เหมือนใครนะครับ ดวงดวงตาที่เป็นใสคือ ไอ้ลูกแก้วนะครับแต่บ่บ่เหมือนตาฟางนะตาฟางสีขาวหมดนะครับแต่ตรงนี้จะ ไอ้ เป็นเฉพาะมอง มองไอ้ ด้านในนะครับ จะมีลักษณะที่ต่างเขานะครับ เมืองคน พายมอสพายมอส ตำราช้างเผือก หุ่นดีนะครับสูง สามเมตรนู่นแหละครับ อีกหนึ่งเชือกแต่ง่านี่ครับ สมส่วนนะครับ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ เถอะทะมากมายมากมายนะครับ ก็อาศัยกันอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องทีมงานช้างป่านะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งเชือกนะครับนู่นนะครับ ตะคำนะครับ เดี๋ยวพาไปให้เบิ่งนะครับหรือว่า เวชยันต์นะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ เวลาไลฟ์สดก็จะอยู่ทิศตะวันออกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผมบอกดังเดี๋ยวหันมาเลยแหละนะครับ นี่นะครับนี่ก็อายุเยอะนะครับ ตาคำนะครับหรือเวชยันต์นะครับนี่ นะครับ ไอ้นี่ ไม่สูงนะครับ แต่งานี่ ใหญ่ ได้การเลยนะครับ สำหรับ เวชยันต์นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อาศัยอยู่ บ่มีโรงสร้างนะครับ ของทีมงานช้างป่า นะครับอาศัยตามลมใหม่นี่ครับประมาณนี้แหละบังแดดบัง ลมนะครับ มาแล้วมาแล้ว เห็นบ่นะเดี๋ยวก็หันมาหาผม ได้ยินเสียงนะไปได้นะครับนี่ ตาคำ กลางหูใส่เลย อาการนี้น่าจะไม่เบานะครับ เบิ่งนะครับดวงตาถ้าเป็นสร้างธรรมดาจากดวงตา ไอ้ตรงกลางเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่พายโหมดเป็นสี เหมือนกับลูกแก้วนะครับใสนะครับ เนี่ยครับทีมงานช้างป่า อาศัยกันณตรงนี้นะครับตั้งแต่ นู่นแหละครับตั้งแต่มีโครงการ สวนสัตว์หรือว่าโครงการโคชอาณาจักรนะครับ แกอาศัยอยู่ณตรงนี้ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนนะครับ เดินหาผมแล้วเดินหาผมแล้ว มาแล้วได้ยินเสียงผมนี่ แม้กระทั่งผมพูดเบาๆเขาก็ได้ยินนะครับ นี่ตกมันนี่ก็นานเหมือนกันนะครับนี่ แบบ สี่ห้าเดือนเหมือนกันนะครับแต่ก็ตกนู่นช่วง งานสร้างนะครับมาแล้ว มาแล้วหุ่นจุทะมาเลย นิ่งไว้นิ่งไว้ พ่อใหญ่ ตะคำนะครับพ่อใหญ่ ตะคำ เขียวนี่ งานนี่ก็สวยอีกแบบนะครับ หนึ่งเชือกนะครับอยู่ติดกันกับพายมอสนี่แหละครับผมก็ถ่ายให้ได้รับชมประจำนะครับ <coughs> ตอนกลางวันแต่พายมอสนี่ก็น่าจะ อยู่ในป่านะครับเชือกนี่ก็ สิ ใหญ่ไปมาไปมาอยู่แถวนี้แหละครับนี่ หนุ่มเวชยันต์กวักมือเรียกแล้วมานี่มานี่พ่อหนุ่มมานี่ เดี๋ยวมีอะไรให้สิว่า มานี่มานี่ ไม่ไปหรอกนะพ่อใหญ่ อยู่นั่นแหละ ฝนเพิ่งหยุดนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ฝนตกนะครับไฟดับอีกต่างหากนะครับ ว่าจะมาไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกะ ไลฟ์บ่ได้นะครับ เพราะว่า บ่ได้เติมตังนะครับ ตู้กะ ไฟดับนะครับเติมบ่ได้ น่าจะเอาก้านเหมือนกันนะครับนี่ เชือกนี้นะ แลมแลมแลม สวยงามนะครับ แต่อายุก็เยอะแล้วล่ะครับมีแต่สร้างส่วนมากจะมีอายุกันทั้งนั้นนะครับแถบๆนี้นะครับ ไม่ไปหรอก ไม่ไปหรอกอยู่นั่นแหละพ่อใหญ่ แน่ กวักเรียกแนวไหนเนาะ บางเชือกเขาจะรู้นะครับว่า ฝนฟ้าจะตกเขาก็ กวักง่วงได้นะครับ นี่แหละครับนี่แหละครับ หลังจากที่ บ่ได้ ไลฟ์สดก็ เอาเขามาไอใส่ชีวิตแบบนี้นะครับเพื่อนพี่น้อง ชีวิตประจำวันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ติดกับ พายมอสนะครับ เวชยันต์ ส่วนด้านนี้ก็พายมอสของเรานะครับ พ่อหนุ่มรูปงามนามพายมอสนะครับ ตำราช้างเผือกนะครับ คชลักษณ์ตามตำราช้างเผือก บอกดังบ่ได้เดี๋ยวมองมาอีกนี่ นะครับเบิ่ง แตกต่างกันแห้งนะครับสูงมากทีเดียวสำหรับพายมอสนะครับ หุ่นดีนะครับ ไผขึ้นบวชขึ้นอย่างนี้เด่นเลยแหละนะครับเพราะว่าสูงกว่าบ้านกว่าเมืองเขาสำหรับพายมอด เดี๋ยวต้องรอรับชมกันไปเรื่อยนะครับอายุเขาประมาณ ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่นี่แหละ อืม
ตามห้องที่ไหน
บ่
กันอะไร
อ๋อ
เกิดทำดี
นี่ถ้าประมาณสามสิบกว่านี่สีสิออกแห้งเนาะ เออคิดว่านะครับ เดี๋ยวต้องรอรับชมนะครับ หนังไอ้ขนจะขาวนะครับ ขนในในหนังไอ้ตัวเขานะครับจะขาว เห็นบ่มองมองปากเขานะครับจะง่อยปากเขาน่ะ ขาวนะครับเป็นสีงอกนะครับ เพดานเพดานบนกะขาว นะครับเพื่อนพี่น้อง หางดอกนะครับเห็นบ่ครับ พายหมอดมีหมดนะครับหางดอกตาได้นะครับ แต่เหลือแค่เล็บนี่แหละครับ ที่ยังไม่ผ่านนะครับ <coughs> แล้วก็เรื่องไอ้ที่ อย่างนะ พวกไอ้ วังบ่แม่นบ่ คนในวังเขา เคยมาเบิ่งแล้วนะครับเพื่อนพี่น้อง ที่บอกมาเนี่ยก็เป็นเรื่องจริงหมดนะครับเดี๋ยวต้องรอรับชมกันไปนะครับ อายุ นู่นละสามสิบห้าหรือสามสิบเนี่ยพายมอดน่าจะ มีลักษณะที่เปลี่ยนไปมากๆนะครับ ต้องรอรับชมกัน คชลักษณ์ตามตำราช้างเผือก ดวงตานี่ หนึ่งในนั้นเลยนะครับ เหมือนหลายอย่างครับเพดานกับแมนนะครับ เพดานเพดานบนขาวนะครับ บางเชือกจะดำนะครับ แต่นี่เป็นสีขาวนะครับ สำหรับพายมอส อีกไม่นานครับพายมอสนี่ก็จะตกมันแล้วเพราะว่า ก็แป๊บเดียวนะครับเหมือนกับเพิ่งหายตกมันไปวันหนึ่งนี่เองนะครับพ่อแม่พี่น้อง มันเวลาแบบแป๊บเดียวอยู่ดีนะครับ เออ ผมมาถ่ายประจำนะครับเหมือนกับว่าเพิ่งตกไปแบบ วันหนึ่งนี่นะครับเดี๋ยวเขาครบรอบอีกแล้วจะปีหนึ่งแล้วนะครับเวลานี้เดินเร็วอีหลีนะครับ เผลอ อืมเผลอแป๊บเดียว ขวบปีจอย ลักษณะพายมอสก็คือเวลากินอาหารนี่ก็ เน็บไว้ในง่านะครับ สุ่มนี่หลายๆเชือกนะครับทีมงานช้างป่า จะเป็น เหมือนกันนะครับ ตอนนี้มอสกำลังลดหุ่นนะครับ กินเยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะตกมันเร็วนะครับ แกคือว่าแหละครับเลี้ยงสร้าง ไอ้ตัวผู้นะครับอ้วนไปก็เฮ็ดให้ตกมันเร็วนะครับ เป็นอันตรายต่อ ควานนะครับ ก็ต้องมี จำกัดเรื่องอาหารกันบ้างนะครับ นี่แหละครับเพื่อนพี่น้องพามาเยี่ยมมารับชมนะครับทีมงานช้างป่า หลังจากที่ บ่ได้ไล่สด ไออาหารนะครับเพื่อนพี่น้องช่วยช้างตกงานนะครับก็ อยู่ตรงนี้นะครับก็คือที่บอกแล้วครับไม่มีโรงช้างไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับอาศัยอยู่ในป่ากัน นะครับทุกๆเชือกทุกๆตัวนะครับหลายๆเชือกเลยล่ะนะครับ จะอาศัยแบบนี้นะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเพื่อนพี่น้องหากชอบก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ วัน พุธกับวันพฤหัสนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไลฟ์สดทีมงานช้างป่านะครับช่วยช้างตกงานนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันนะครับวันพุธพฤหัสกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ